ทุกเช้าชาวบ้านต่างพากันสาปแช่ง เจ้าทอง หมาวัดสภาพผอมโซ หูแหว่ง ที่ชอบขโมยรองเท้าไปกองสุมไว้หน้าโบสถ์บนเนินสูง จนทุกคนระอา แต่ในคืนที่พายุคลั่ง น้ำป่าทะลักซัดถล่มหมู่บ้านอย่างไม่ทันตั้งตัว ทุกคนต่างวิ่งวุ่นตามหารองเท้าเพื่อจะหนี จนสุดท้ายต้องพากันเดินขึ้นมาถึงหน้าโบสถ์ตามที่เจ้าทองล่อไว้ ทันทีที่เท้าก้าวพ้นเขตอันตราย เสียงมวลน้ำมหาศาลก็กวาดล้างทุกอย่างด้านล่างหายไปในพริบตา วินาทีนั้นทุกคนถึงได้รู้ว่าเจ้าทองไม่ได้ขโมยเพื่อความสนุก แต่มันกำลังช่วยชีวิตพวกเขา ท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยวสีโคลน มีคนเห็นเงาเจ้าทองกำลังคาบลูกแมวกำพร้าตัวน้อย ฝ่าคลื่นยักษ์อย่างทุลักทุเล มันพยายามใช้แรงเฮือกสุดท้ายเหวี่ยงลูกแมวขึ้นสู่ที่สูงจนปลอดภัย แต่ก่อนที่มันจะปีนขึ้นมาได้ ท่อนซุงขนาดใหญ่ก็พุ่งเข้ากระแทกร่างของมัน จมหายลับไปกับตา เช้าวันต่อมา ท่ามกลางซากปรักหักพัง กองรองเท้าหน้าโบสถ์กลายเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่บีบหัวใจที่สุด จากหมาวัดที่คนเคยมองข้าม และตราหน้าว่าเป็นหัวขโมย กลับกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่ยอมสละแม้กระทั่งลมหายใจสุดท้าย เพื่อให้เพื่อนร่วมโลกได้มีชีวิตอยู่ต่อไป